ถามว่าจิมีผู้ใดมาบ่
โอ้ยเจ็บตัว
ว่าติอีนั่นไปอยู่
นี่ ผัดไข่ใส่ไข่มดแดง พอกินดูแซ่บอยู่ หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้
ผมนั่นน่ะติ
บ่แม่นว่าสิได้ทุกคนมัน
กำลังออกช่วงหน้าฝน
แต่พอ
สุก
มันออกมันอยู่คล้ายๆ คือจั่งออกวันเห็ดแต่คือจั่งอันสโนว์
มึงเข้าไป มึงได้เข้าไป
เข้าไปบ่ถึง เข้าไป แล้วเนี่ยกูบ่ได้ไป
ไปไง
เก็บมา
ไอ้มึงคือบ่เข้าไปกับเรา
อันนี้ข้างในเป็นเหลืองๆ เลย
บ่ได้อุปเสียหยังมันอยู่
เห็ดเผิ่ง
เขามาถามมันอยู่ มันบ่บอกเวลา
ภาคเหนือกัน ภาคเอียงภาคกลางกันเห็ดตับเต่าติ
บ่ เอ็ดก็เคยเข้าไปอยู่
แกงวัน
เข้าไปได้
เข้าไปใส่
ต้นดอกหว้า
เอาไปมันเกิดแต่แก้วก็ได้ก็บ่เห็นดอก
<laughs> ถัง ถัง ง่ายเด้มึงเนี่ย ง่ายเด้ ง่ายเด้ โอ้ย
เดี๋ยวไปตายต่อมุนอีก
พริกสดๆ ครับพี่น้องครับ นะ แม่กวนเนาะ ปอกกวนแล้วก็เอาไปตากแดด
กัดขวด
โอ้โห นะ กิจกรรมหลังจากที่หว่านข้าวมากะหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ มื้อนี้สิมีเมนูแกงเห็ดเผิ่ง หรือว่าเห็ดขมแม่นบ่ เห็ดขมติเอิ้น
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า โดยฝีมือของนางสี เนี่ย แซ่บส่ำใดนะ คอยเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้กำลังปอกพริก เล่นกับความเผ็ดความแซ่บอยู่ เมนูแลงนี่อะพี่น้อง กินปีละเทื่อเนาะ เห็ดตามฤดูกาล มันเกิดอยู่คามเนาะ มันเกิดคาม เกิดกับดินเหนียว เซียนเพิ่นไปหา ก็พ้อเป็นหมู่เป็นหมู่ บ่ได้ไปซบก็ได้ดอกจุ่มๆ เนี่ยไว้กินดอกประมาณนี้พี่น้อง ดอกบานมันก็แซ่บดอก ผู้เฒ่าว่า ดอกจุ่มๆ กำลังกระเพาะแต่แปร อ่ะ มื้อนี้กินแซ่บๆ ครับ ไปเบิ่งขั้นตอนการแกงสูตร แม่สี หรือว่านางสีครับ นี่ แม่ครัวกำลังล้างอยู่ ขั้นตอนก็คือล้างครับ ตัดขาก่อน ที่จริงขามันตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาขูดทำความสะอาดทีนึงครับ นี่ ขา ที่อีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาคือถึงได้กินครับ ของป่าๆ ของบ้านๆ แต่ว่าคันบ่เสี่ยงก็หาบ่ได้ครับ ต้องเสี่ยงอีหลี โอ้ย ปวดแขน ยกแขนบ่ขึ้น ล้างง่ายๆ ครับ บ่ยาก ก็จะมีอุปกรณ์ จากที่ล้างแล้วก็มาปอกครับ มาแกะ มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ต้มสุกแล้วมันจะเป็นเหลืองๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนมันสุกแล้วเนาะ มันสิเหลืองกว่านี้ โอ้ อยาก คืออยากอยู่ ไปแกงเห็ดเผิ่งไว้จิตว่า กินได้ก็พอ ผู้ใดแกงมาวันนี้กินน้อยหนึ่งว่ะ แซ่บอยู่
ไม่แย่ ถ้าเราแกงแซ่บ
นิดหนึ่งว่ะ
นี่กี่แซ่บบ่
จ้ำใส่ใบมะขามว่ะ
ไปหาใบมะขามส้มมาเด้อ
อยู่นี่เด้ ข้างบ้านคืออย่าง
ใช่
เดี๋ยวเก็บมาดอก
เก็บมา
ยอดมะขามอ่อนครับ แกงใส่เห็ดเผิ่ง โอ้ย มันแก่แล้วครับ ที่จริงก็ยอดอ่อนอัวมัน ช่วงต้มอึ่งมันแก่แล้ว ถืกฝนมาแล้วอยู่อัวมาอีก หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาต้มอีกน้ำหนึ่งครับ ต้มแล้วก็เอาน้ำนี้ทิ้ง แล้วก็มาแกงใส่หม้อนี้ ต้มมันสุกก่อนแล้วก็มาแกงอีกรอบหนึ่ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ คือแกงปลาแกงต้มไก่ทั่วไปอย่างว่าเนาะ ก็ใส่ยอดมะขาม แกงส้มเนาะ เอิ้นว่าแกงส้มเห็ดเผิ่งนะ ชื่อเมนูนี่ ต้มส้มเห็ดเผิ่งว่าง่ายๆ เอาน้ำไปเทออกสิ เดี๋ยว หาหม้อ
หม้อเดือดเราก็ใส่
ครับ หลังจากที่หม้อ เบิ่งหม้อกัน จากที่หม้อเฮาเดือดฮ้อนแล้วก็นำเห็ดลงไปแล้วครับ เฮ็ดตาหนึ่งก็ได้น้อยแต่แกงลวกเลยได้หม้อเดียว
มันยุบเด้ล่ะมันเป็นสิล่ะเฮ็ดนี่ โอ้คือใส่น้ำหลายแท้วะ
แซ่บบ่แซ่บกินจังไดก็ ลองเบิ่งพี่น้องมาเนี่ย
น้ำหลายโพดตัวนี้
นี่สีมือใหม่นะบ่แม่นมืออาชีพคือผู้เฒ่าผู้เฒ่าแกงนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ใส่น้ำหลายโพดตัวนี้
เดี๋ยวมันก็นี่ละสดน้ำ
มันแม่นบ่มันสินัวบ่
ใส่ชูรสใส่ปลาแดกนี่ไร
นะ มันใส่มา
ใส่ความดิติ
ใส่เลยเพิ่นใส่พร้อมจ้ะ
สมย้อนว่าเพิ่นใส่มะขามเปียกพร้อมนี่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ใส่ได้ฮอดตรงบึง
หน้าอึ่งหน้าเห็ด
อาหารอีสานบ้านๆเนาะ แซ่บคือเก่า
อ่ะให้มันเดือดจังซี่สิใส่ปลาแดก
ปลาแดกพี่ใหม่ครับ ก็พี่หำเนาะสองยี่ห้อปะทะกันมันสิคักส่ำไหนเอ้า
คักอยู่เด้ แซ่บนัวแล้วมัน
พี่ใหม่ได้ความนัวพี่หำได้ความโหน่ง ได้กิน สองบริษัทปะทะกันเนาะ ใหม่กับหำ เดือดเลยพี่น้อง กินได้บ่ได้ลองดู
ว่ามัน นั่นอยู่เด้
ชูรสหลายก็แซ่บขึ้นแล้วเว้ยตามธรรมดาชิมมั้ง แหม่มัน จางเด้จางเลยน้ำไหลไปนั่น
เนาะ
ปลาร้าดึงลงไปอีก
เพิ่นบ่ใส่หลายปานนี้เด้
อ่ะ ชอบอะไรก็ปรุงเครื่องเอาครับพี่น้องครับเท่านี้แหละประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเห็นตอนพิธีการกินเนาะ สุกแล้วครับแกงเห็ดเผิ่งครับ หน้าตาเป็นสิล่ะ อันนี้ก้างขามใบมะขามเนาะเก็บออกทำที่กิน ใส่สูตรเจียวกับต้มบึงครับเพราะว่าใส่ใบมะขามอ่อน เพราะว่าจะแก้แล้วล่ะ นี่ดอกกำลังแซ่บเพราะว่าดอกจุ่มๆดอกบาน ก็ว่าบ่แซ่บ มันมีเกี่ยวที่เฮา
เกี่ยวกับได้ยังค่ะว่า
ซิมครับพี่น้อง
นี่คนไปหาป่ะบ่เนี่ย
เว้ยบานเปิงแล้ว
โอ้
นึกตออก
แผ่นดินเปิง
กลุ่มนั้นนะจี
บ่แม่นว่าสิได้ทุกคนมัน ก็หูหมองเข้าไป
หน่อยบอกแตกตัวกี่เดือนเนี่ย
นี่ บัดไข่ใส่ไข่มดแดง ก็กินเอาไว้แซ่บเนาะ
แล้วบ่ฮู้เฮาไปก็บ่มีความหมายบ่ถึกบ่ได้เฮ็ดบ่ เฮ็ดนี่ล่ะ
แม่นบ่
อืม
หูหมองเดียว
เข้าไปหมองก็เรื่อง
ตำรวจรู้จักหมองกันแล้ว
เฮ็ดหน่อยของแตกมัน มันกินไปน้ำสิเนาะ พี่ไปมันก็ไปได้หน่อย
ที่เลย
พี่มามันนะ
น้องก็หูหมองอ่ะ
เออพวกผม
ไปน้ำอยู่แล้วยามหาเห็ดบ่เห็นบ่
พวกมีกำลังเขาก็หาคนไปทำจ้ะ
พี่ฟังแล้วไปทำเดี๋ยว หามาแจกก็เจ๋งเนี่ย
ขายด้วยเว้ย
มันขายกันตัว
ห่วย ต่อข้าวกับแซ่บวะ
ไข่มดแดง
ไปกินเบิดในแซมปีน
เห็ดเผิ่งมาดิ คนไทยเห็ดตับเต่ามาดิ
มันแต่เพิ่นเอิ้นเห็ดตับเต่า บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผิ่ง
รสชาติออกส้มๆเนาะใบมะขาม
เจ็บ
เขายังใส่ส้ม
สวยกินทุกคนสองก็มา
กินโอเบียนเนี่ย
เฮ็ดบ่เป็นตำรวจเฮ็ดเป็นต้องเลยเหรอ
กินโอเบียนเนี่ย
เฮ็ดบ่แซ่บตัว
ไม่ไหวครับ ตัว หมวกมันเดียว มันนั่งไงอ่ะ
เออมาหากิโล
หืม
มาหากิโลหมู่ว่า
มาด้วย
อยากเข้า
ตัวน้ำเลยเหรอวะ
ก็กลุ่มคน
เปรี้ยวๆนิดนึง
ต้นจวงเนี่ย
เห็ดเผิ่งคือกันจ้ะ
เปลือก
ใหญ่กว่า โดดทั่วอีหยังนี่มันได้บาน นั่นนะ
สุดยอดแล้ว
มันก็เหมือนแต่ไฟแบบนี้
มือทางอย่างมันดิ มอมีมาเดี๋ยวมอมี
อื่นวะ
ไปเจอครับ
ไปเชียงใหม่จังซี่แหล้ว กักตัวพร้อมตรวจ พร้อม เราก็หลับไปหลายเลย
มาเลย โคราชติดหลายเลย
ไปกี่หลายอย่างนี้
ของอื่นเขาหยับอยู่แล้ว
นี่เป็นตึกๆเนาะ นี่เป็นตึก
คือตับมั้งตับเต่า
แบบนี้
มันจับเต่า
เต่า
ไก่ทอดจะแซ่บคือไก่ทอด
เขาบอกแดงเนาะเนาะ เขาก็ทำแดงนะครับ ชอบกินเลย
มันแบบ รสชาติไข่มดแดงเนาะ อันเขาหมกกันนะเขาหมกใส่ไข่พร้อมยังไงวะอันเจ้าของหมกคือเบ้าติดสูตรเนาะ หมกใส่ไข่ใส่ปลาแดกใส่รสดี นั้นเป็นผู้จุ เจ้าของหมก
เขาก็กิน
บ่หมกกับหมกไว้พร้อมมันบ่ได้
เขาเรากินจ้ะ
ก็จะแบบว่า
มันต้องเขาอุจุ
เราไม่เที่ยวเลยก็กิน หากินไม่กินกินเสีย
กินผู้เดียวมันจิ
ไป อีเหี่ยว เดี๋ยว อาหารเจ๊กเดี๋ยว
ไอ้บ่ใครน่ะ โอ้ย มึงนี่น่ะละมันใหญ่ไม่ได้กินอิ่มพ่อกินไปแล้วนี่
เอาไป
แม่ก็กินไปแล้ว
ผมเรื่องได้ประมาณนี้นะ ป้าจับให้ผม
เพื่อนเพื่อน
ประมาณนั้น
เมนูบ้านเนาะแกงเห็ดตับเต่า เมนูของแซ่บนะ โอเคครับ
มันจะ